สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันวันหยุดนะคะ วันนี้เช้าๆเนาะกับมุมหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เบาก็มาเช็คนะคะ โวคาโน่ที่ผ่าหัวไปนะคะ ก็จะมีอยู่2กระปุกนะคะ ทุกคน อันนี้คือล็อต2เขาก็เริ่มงอกขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะคะ คือแบบ ก็ด่างสวยนะคะ ทุกคนด่างสวยมากต้นนี้ล้มไปแล้ว นี่ต้นนี้ก็ด่าง แล้วก็งอกดีมากเลยนะคะ พี่ๆหลายท่านถามว่าน้องเบาใช้เป็นอะไร ในการเพาะนะคะ อันนี้ก็คือหินภูเขาไฟนะ เป็นหินภูเขาไฟนะคะ ก่อนใช้เบาก็ แช่น้ำไว้1คืนนะคะ ล้างให้สะอาดเลยเนาะ แล้วก็นำมาเพาะได้เลยนะคะ อันนี้สะดวกนะคะ สะดวกมาก หรือว่าท่านไหนจะใช้เป็นขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ แต่ว่าเบากลัวเรื่องความสะอาดนะ กลัวว่าตัวเองจะทำความสะอาดไม่ดีพอ อันนี้ก็จะเป็นอีกกระปุกหนึ่งนะคะ ก็ ล็อต2ก็เริ่มงอกแล้ว ด่างดีมาเลยนะคะ เป็นหินภูเขาไฟเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันหยุดก็ว่าจะลงปลูกนะคะ พอดีมีเวลาเนาะช่วงเช้า สายๆหน่อยเดี๋ยวเบาก็จะออกสวนนะคะ วันนี้เนาะ แล้วก็มุมนี้นะคะก็จะเป็นโวคาโน่แล้วก็ไก่สยามที่ปลูกไปแล้วนะคะ ทุกคนน้องก็เริ่มแบบว่า เปิดหน้ามาแบบดูนะคะ ด่างสวยจึ้งมาเลยนะคะ ต้นนี้อย่างนี้นะคะโวคาโน่ อันนี้เหมาะมากเลยที่พี่ๆท่านไหนจะเอาไปทำแม่พันธุ์นะคะ เดี๋ยวเบาจะขึ้นรูปแม่เขาให้ดูนะคะว่าผ่าจากแม่ไหนนะคะ ทุกคนคือแบบแม่เขาด่างสวยมาก คือด่างแบบเทพอะนะคะ อันนั้นคือเบาก็คัดหน้ามาเนาะ คือเวลาที่เราไปสวนแล้วเราเห็นแบบหน้าสวยๆเราก็ขอแบ่งซื้อพี่เขามานะคะ คือขอแบบเป็นหน้าสวยๆเทพๆเนาะเผื่อบางทีเรามาทำจำนวนนะคะเขาก็จะได้แบบออกมา ด่างๆสวยๆเทพๆเหมือนแม่เขานะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปปกให้ ขึ้นรูปแม่เขาให้นะคะ อันนี้ใบใหม่เริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มมาแล้ว ดูใบแรกแบบ ด่างจะไปเผือกแล้วนะคะ ทุกคนแต่ใบใหม่ไม่เผือกแล้วนะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ชุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะผ่าชิ้นใหญ่นะคะ เน้นที่ผ่าชิ้นใหญ่นะทุกคนเพราะว่า เขาจะได้แบบโตไวๆนี่ใบแรกขึ้นมานี่คือแบบ เกือบ3นิ้วนะทุกคนเกือบ3นิ้วอะใหญ่มาก อันนี้ก็เปิดหน้ามาแล้ว ด่างดีทุกต้นเลยนะคะ ด่างดีทุกต้น อันนี้ก็ด่างดี ตรงนี้ก็จะเป็นไก่สยาม ไก่สยามก็แบบ ดูต้นนี้แบบด่างมาก สวยจัด อันนี้น่าจะเทพ ด่างเหลืองมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ หลอดใหม่ขึ้นมาแล้วทุกคน เห็นด่างไหมชัดเจนมาก ไก่สยามนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดแรกที่ผ่าไปนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีแบ่งพี่ๆไปแล้วหลายท่านนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะทำการปลูกเตรียมดินมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะย้ายตรงนี้เข้า ในตู้แล้วแหละแล้วก็จะเอาชุดใหม่ลงปลูกนะคะ ส่วนต้นแม่ของโวคาโน่ยังไม่ฟื้นนะคะก็แบบ แต่ต้นนี้สวยมากเนาะทุกคนสวยมากอันนี้ก็สวยนะคือแบบ ด่างสวยมากอะ สวยทุกต้นเลยนะคะเดี๋ยววันนี้บาวก็จะมาให้ทุกคนอัปเดตดูอีกต้นหนึ่งนะนี่นะคะต้นนี้นะคะมีพี่ๆหลายๆท่านถามกันเข้ามาเยอะมากเลยว่า สร้อยมงกุฎที่บาวปลูกไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ประมาณน่าจะ 5-6 เดือนที่แล้วนะคะ คืออันนี้ ต้องเกริ่นก่อนว่าน้องมีอายุประมาณ น่าจะ6จะเข้า7เดือนแล้วนะต้นนี้แต่เพียงแต่ว่าเขาอุบิเหตุไปช่วงที่เป็นหน้าร้อนนะคะแล้วก็บาวเอาต้นนี้กลับไปไว้ที่บ้านต่างจังหวัดเนื่องจากว่าอากาศเขาร้อนมากนะคะแล้วก็ช่วงนั้นคือ ไม่มีคนดูแลนะคะแล้วเบากลับไปทีหนึ่งก็คือเขายุบไปหมดเลยนะคะเบาก็ไปรื้อหา ในกระถางก็เจอมาหัวเล็กนิดนึงนะคะแล้วก็เอามาเพาะไว้เขาก็เพิ่งจะเริ่มงอกขึ้นมาใหม่นะคะทุกคนหัวเขาเล็กมากนะคะหัวเท่าแบบว่า เท่าประมาณ1ข้อของนิ้วก้อยเรานี่แหละนะคะแล้วเขาก็เพิ่งจะขึ้นมาตรงนี้เบาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะโตหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ก็เพาะไว้นานแล้วนะเขาก็ได้เท่านี้นะคะทุกคนประมาณสัก เอากลับมาที่สักประมาณเกือบ2เดือนแล้วนะคะเขายังได้แค่นี้อยู่เดี๋ยววันนี้เบาจะลองรื้อดูแล้วก็ จะลองรื้อแล้วก็ล้างหัวเขาน่ะแล้วก็ไปเพาะในอันนี้ใหม่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนแต่วันนี้เดี๋ยวจะขอลองดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็มารื้อพร้อมกันเลย มาดูพร้อมกับบาวเลยนะคะทุกคนว่าแบบ น้องจะ รอดไหมเดี๋ยวจะทำการรื้อออกแล้วก็เอาไปล้างหัวแล้วก็ จะนำไปเพาะใน กระปุกเพาะแบบนี้เลยนะคะเหมือนชิ้นผ่าใหม่เลยเดี๋ยวเรามาทดลองกันว่า มันจะได้ผลหรือเปล่านะคะแต่เราคิดว่าโดยธรรมชาติของเขาเขาน่าจะ ได้ผลนะคะเดี๋ยวมา ทำการรื้อกันเลยดีกว่า ดูว่า ตรงนี้ รากเขาไม่เดินทุกคนนี่ไง ปัญหาที่เขาไม่โต อ๋อคือเขาไม่มีรากเลยดู คือบาเอามาเพาะไว้ก็จริงแต่ว่า รากเขาไม่เดินสาเหตุที่เขาไม่โตรู้แล้ว เนาะเนี่ยเขาเล็กจริงๆหัวเขาเท่านี้นะคะทุกคน หัวเท่านี้เลย ไม่เท่าหนึ่งข้อนิ้วก้อยของบาวด้วยซ้ำนะคะเล็กมาก คืออันนี้คืออายุประมาณ 6-7 เดือนแล้วนะ ถ้าเป็น ไม้ทั่วไปที่เขาไม่มีปัญหาป่านนี้เขาก็โตเป็นสาวพร้อมที่จะทำจำนวนได้แล้วนะคะทุกคน 6-7 เดือนนี่คือแบบมีหัวแล้วแล้วก็ทำจำนวนได้แล้วแต่อันนี้คือ เขาเจอปัญหานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการล้างรากแล้วก็เอาไปเพาะ ไว้นะคะ ลองดูว่าเขาจะงอกขึ้นมาไหมเนาะ ล้างทำความสะอาดให้ดีเลยตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวลองดูกันมาค่ะ ตรงนี้ก็เราก็ทำความสะอาดนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวก็ เราจะทำการทดลองกันนะคะ ทุกคนเราก็จะเอาชำไว้ในหินตรงนี้ที่เราเตรียมไว้เลยนะคะทำไว้กับเพื่อนเขาเลยนะ ลองดูแล้วกันนะคะ ทุกคนว่าเขา จะงอกไหม เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ปัญหา ที่เขาไม่โต คือตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าแรกๆเขาช็อก นะคะ อากาศที่ร้อนจัดแล้วใบเขายุบหัวลงไปเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นด้วยสภาพดินด้วยเพราะว่าเอากลับไปอยู่ที่บ้านอ่ะมันไม่มีคนดูแลนะคะ อาจจะน้ำแห้งหรืออะไรด้วยเราไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าพอเราไปเจอคือเขายุบหัวหมดเลย ยุบหัวยุบใบหมดเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยนะ แล้วก็เบาก็ไปรื้อหัวมา แล้วก็เอามา ปลูกไว้แล้วเขาก็มีขึ้นมาใบใหม่ใบนี้ แต่ไม่มีรากเมื่อกี้อย่างที่เราเห็นนะคะ ที่มารื้อพร้อมกันไม่มีรากงอกขึ้นมาเลย เขาถึงไม่โตนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ ลองชำเขาไว้ดูก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยว ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะมีเทคนิคอะไรหรือว่ามีวิธีแก้ยังไงก็ช่วยแนะนำเบาเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวเบาจะทดลองทำดูนะคะแต่ตรงนี้นะคะเบาก็จะ ขอเพาะไว้ในหินภูเขาไฟในกระปุกเพาะชำก่อนนะคะ ลองดูว่าเขาจะมีรากงอกขึ้นมาไหมนะคะ แต่เชื่อว่าถ้าเขามีรากงอกขึ้นมาเหมือนพวกชิ้นผ่ายแบบนี้เดี๋ยวการเจริญเติบโตเขาก็จะกลับมาเป็นปกตินะ ความเชื่อเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ว่า ตรงนี้เราก็ทดลองดูก่อนนะคะ ทุกคน นะ คือแบบ7 เดือนนะคะ กับสิ่งที่เรารอคอยแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะ บางอย่างก็ต้องใช้เวลาต้องลองผิดลองถูกกันนะคะ เรื่องของบอนสีก็เหมือนกันนะคะ หลายๆอย่างเขาก็ทำให้เราใจเย็น ประมาณนั้นนะคะทำให้เรารู้สึกว่ามันจะต้องอดทนรอให้ได้นะคะ ในสิ่งที่เราคิดไว้บางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ สามารถที่จะเอามาใช้ได้เลย เดี๋ยวอันนี้ทดลองกันก่อนนะคะ คลิปนี้เบาก็จะคลุกอยู่ที่มุมหลังบ้านนะคะ ตอนเช้าๆเนาะก่อนที่จะออกไปสวนนะขอมาเช็คอัปเดตบอนสีที่อยู่หลังบ้านตัวเองซะก่อนนะคะ วันนี้ก็จะ นี่แหละได้รื้อบอนต้นนี้นะคะ ออกมาจากกระถางอันนี้ ปลูกไว้ประมาณ2 เดือนแล้วทุกคนเอากลับมาจากที่บ้านต่างจังหวัด แล้วก็มาลองปลูกดู ก็ได้1ใบขึ้นมา เท่าเล็บมือเลย หนึ่งแต่ว่าไม่มีรากนะคะ ไม่มีรากก็เดี๋ยวมาทำความสะอาดแบบนี้ก่อน แล้วก็ลองเพาะไว้ดูว่า ผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวพามาชมอันนี้อีกนิดนึง ก็มีบางท่านที่ถามว่าลูกไม้ที่เพาะไว้ คลิปก่อนหน้านี้ก็มีอัปเดตแล้วนะคะ ตรงนี้ก็นี่ลูกไม้ของอาจารย์เกรียงไกรที่บ่าวเพาะไว้ ก็มี เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคน นี่มีอยู่ประมาณ 7-8 ต้นนะคะ จะมีใบกลมๆบ้างใบยาวๆบ้างเนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคนโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวจะขอตัวไปปลูกบอนสีก่อนนะคะ ยังไงก็ลาทุกคนเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ กดติดตามไว้เลยเนาะจะพาคุณผู้ชมไปชมบอนสีที่ไหน หรือว่าจะมีบอนสีอะไรมาแบ่งปันก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะคะ รับรองว่ามีอะไรใหม่ๆมาคอยอัปเดตให้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ